สวัสดีครับผมจอชนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวิดีโอแรกที่ผมได้สร้างขึ้นมาเกี่ยวกับหุ้นนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับโดยในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงหุ้นเติบโต episode ที่ 1 นั่นเองครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหุ้น Glory Forever PLC หรือบริษัทรุ่งเรืองตลอดไปจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ Glory นะครับได้ทำการ IPO เข้ามาในตลาดเมื่อเดือนตุลาคมปี 2564 ด้วยราคา 2.8 บาท โดยราคาปัจจุบันณวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 66 นะครับอยู่ที่ 3.84 บาท มูลค่าตลาดหลักทรัพย์ปัจจุบันอยู่ที่ 1,036 ล้านบาทครับผมซึ่งหุ้นตัวนี้เนี่ยมี free float อยู่เพียงแค่ 27% เท่านั้นเองครับหมายความว่าอีกหุ้นอีกกว่า 70% เนี่ยนะครับเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นั่นเองครับก็ล่าสุดนะครับได้ทำการประกาศผลประกอบการออกมานะครับสมชื่อบริษัทเลยครับรุ่งเรืองตลอดไปทำกำไรสุทธิปี 2565 ไปได้กว่า 28 ล้านบาทนะครับโดยเติบโตถึง 92% นะครับเทียบกับปี 2564 โดยรายได้ก็เติบโตถึง 48% เช่นเดียวกันเลยนะครับกว่า 138 ล้านบาท เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมหุ้นตัวนี้เนี่ยถึงได้เติบโตมากขนาดนี้และจะเป็นยังไงต่อในอนาคตนะครับหุ้น Glory นะครับดำเนินธุรกิจแพลตฟอร์มสตาร์ทอัพสำหรับอ่านเขียนหนังสือนิยายการ์ตูนในรูปแบบออนไลน์นะครับหลายๆคนในวงการอาจจะรู้จักกันดีนะครับชื่อว่ากวีบุ๊กและจีโนเวลนั่นเองครับบางคนอาจจะยังงงนะครับว่ารายได้สำหรับแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับสำหรับกวีบุ๊กนะครับตัวขับเคลื่อนรายได้ของเขาเนี่ยไม่ใช่การจ่ายเงินแบบปกตินะครับแต่เป็นการส่งหัวใจเพื่อปลดล็อกในการอ่านตอนต่อไปนั่นเองครับหัวใจก็จะมีมูลค่าที่เราต้องเติมเงินเข้าไปนั่นเองครับซึ่งยอดส่งหัวใจนะครับก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์สูงถึง 70% ให้นักเขียนต่างๆนั่นเองครับเพื่อดึงดูดให้นักเขียนมีกำลังใจเขียนต่อนะครับส่วนของ Gnovel นะครับแทนที่จะส่งหัวใจเหมือนตัวกวีบุ๊กนะครับก็จะเป็นระบบ Subscription รายเดือนแทนนั่นเองครับถ้าหาก Subscribe แล้วเนี่ยเราก็สามารถอ่านได้ทุกเรื่องทุกตอนที่อยู่บนเว็บเลยครับ เรามาพูดถึงค่าใช้จ่ายกันบ้างดีกว่าครับแน่นอนแล้วครับนอกจากการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นักเขียนแล้วเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายในการซื้อลิขสิทธิ์จากต่างประเทศมาลงในแพลตฟอร์มนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายในการแปลภาษาและค่าใช้จ่ายอื่นเพื่อผลิตตัว Product ที่อยู่บนเว็บไซต์นั่นเองครับ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับเราไปรู้จักหัวเรือใหญ่ของบริษัท Glory กันดีกว่านะครับคุณจรัญพัฒน์บุญยังนะครับเป็น CEO ของบริษัท Glory นั่นเองครับเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนเริ่มต้นบริษัทเมื่อปี 2560 นะครับมีพนักงานเพียงแค่ 2 คนเองครับแต่คุณจรัญพัฒน์เนี่ยนะครับเป็นผู้บริหารยุคใหม่นะครับอายุเพียงแค่ 30 ปีและหลงใหลในการอ่านหนังสือที่สำคัญนะครับมี passion และยังย้ำบุคลากรนะครับว่าต้องมี growth mindset อีกด้วยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าคุณ Glory นะครับก็ได้เกาะไปกับเทรนด์ Digital Disruption ของวงการหนังสือนั่นเองครับเรามาดูตลาดหนังสือกันดีกว่านะครับล่าสุดนะครับตลาดหนังสือได้มีการลดมูลค่าลงมากกว่า 50% จาก 30,000 ล้านบาทในปี 2517 นะครับเหลือเพียงต่ำกว่า 15,000 ล้านบาทในปี 2565 นะครับส่วนหนึ่งก็เพราะเรามีโควิดเป็นตัวเร่ง Digital Transformation นั่นเองครับแต่เมื่อเราไปดูตลาด e-book นะครับได้เติบโตกว่า 100% ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่าอุตสาหกรรมที่ Glory อยู่นั้นเติบโตนั่นเองครับไม่แปลกใจเลยครับทำไมผลประกอบการ 2-3 ปีที่ผ่านมาได้เติบโตอย่างมีนัยสำคัญครับ เรามาดูฐานะทางการเงินกันแบบคร่าวๆดีกว่าครับหุ้น Glory นะครับจะสังเกตได้ว่าไม่มีหนี้สินจากธนาคารนะครับเพราะกระแสเงินสดเป็นบวกตลอดสาเหตุมาจากการได้รับเงินล่วงหน้าจากการเติมเงินของผู้อ่านบนแพลตฟอร์มนั่นเองครับ ส่วนงบกำไรขาดทุนนะครับ Glory มีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ Gross Profit Margin เนี่ยนะครับสูงถึง 50% เลยนะครับแต่สาเหตุที่กำไรขั้นต้นปีล่าสุดลดลงนะครับก็เพราะ Glory ได้ไปลงทุนบริษัทสตาร์ทอัพอื่นๆด้วยนั่นเองครับ งบการเงินของบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกรวมลงมาในงบการเงินรวมของบริษัท Glory นั่นเองครับแต่เมื่อเราไปดูงบการเงินเฉพาะกิจการของ Glory นะครับก็จะพบว่าอัตรากำไรขั้นต้นนั้นพุ่งไปสูงถึง 59% เลยนะครับส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับเรียกได้ว่าอัตราส่วนต่อรายได้เนี่ยลดลงเนื่องจากไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำ IPO แล้วนั่นเองครับทำให้อัตรากำไรสุทธินะครับพุ่งสูงถึง 21% เลยครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Glory ลงทุนบริษัทสตาร์ทอัพอะไรไปบ้างครับบริษัทแรกนะครับ DD Twin One Glory ได้ทำการลงทุน 5 ล้านบาทในบริษัทนี้นะครับแลกกับหุ้น 99.6% โดย DD Twin One ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าสุขภาพนะครับและล่าสุดครับบริษัทนี้ทำรายได้กว่า 39 ล้านบาทและกำไรก่อนหักภาษี 13 ล้านบาทนั่นเองครับต่อมา Glory ได้ลงทุนในบริษัทร่วมอย่าง Infinity to Infinity ใช้เงินลงทุนกว่า 20 ล้านบาทแลกกับหุ้น 40% ดำเนินธุรกิจกับ Cyber Security นะครับแต่ปีล่าสุดครับปี 65 ได้ทำผลประกอบการออกมาขาดทุนกว่า 3 ล้านบาทครับนอกจากนั้นยังลงทุนในบริษัทมูเตลูและรวยจำกัดโดยขาย Wallpaper บนมือถือและบริษัท Pixela Official จำกัดซึ่งทำเกี่ยวกับสื่อโฆษณานั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเรารวมกำไรสุทธิของบริษัทสตาร์ทอัพเหล่านี้แล้วเนี่ยจะสูงถึง 8 ล้านบาท หรือคิดเป็น 27.5% ของกำไรสุทธิรวมของ Glory ในปี 2565 นั่นเองครับแต่ธุรกิจ Core Business ของ Glory นะครับซึ่งก็คือวรรณกรรมนิยายออนไลน์เนี่ยกำไรก็ได้เติบโตสูงถึง 36% เช่นเดียวกันครับซึ่งถ้าหากเรามาดูรายไตรมาสแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าไตรมาสล่าสุดนี้ทำกำไร new high ถึง 12 ล้านบาทเลยนะครับเรามาดูแผนการเติบโตของ Glory กันดีกว่าครับ CEO เขาให้สัมภาษณ์นะครับว่าจะขยายตัวแพลตฟอร์มวรรณกรรมนิยายออนไลน์เนี่ยครับให้ครอบคลุมผู้ใช้งานทุกกลุ่มรวมไปถึงขยายไปตลาดต่างประเทศด้วยครับพร้อมกับจะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆอย่างมีเสียงพูดเองและสามารถเลือกเสียงได้ด้วยครับนอกจากนั้นเนี่ยปี 66 และ 67 นะครับบริษัทยังเตรียมลงทุนในสตาร์ทอัพเพิ่มเติมด้วยเม็ดเงินกว่า 100-200 ล้านบาทครับทางผู้บริหารเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าจะเกิด synergy ต่างๆนั่นเองครับเช่นในเรื่องของการตลาดหรือการโฆษณาสินค้าต่างๆบนแพลตฟอร์มที่มีอยู่นะครับก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับว่า Glory จะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคตนะครับ ซึ่ง PE ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ 35.8 เท่าครับ Market Cap อยู่ที่ 1,036 ล้านบาท ถ้าหากใครสนใจหุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องลองไปแนะนำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมความเสี่ยงต่างๆหุ้นคู่แข่งต่างๆและปัจจัยอื่นๆนะครับก่อนลงทุนนะครับก็วันนี้นะครับถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับแล้วก็ถ้าหากใครอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแนวไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ